รู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งข้อดีของ LTF ครับซึ่งหลายๆคนนั้นอาจจะไม่รู้ แม้ชื่อของเขาครับนั่นก็คือในส่วนของ Long Term Equity Fund หรือที่เรียกกันในภาษาไทยนะครับว่ากองทุนรวมหุ้นระยะยาว ที่กฎบอกว่าต้องถือหน่วยลงทุนถึง ห้า ปีด้วยกันครับถึงจะสามารถไถ่ถอนหน่วยลงทุนได้ แต่จริง ๆ แล้วครับมันไม่ถึง ห้า ปีครับ อันนี้แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ LTF นั้นนะครับเป็นที่นิยมฉีก อาร์ เอ็ม เอฟ กันไปนะครับ ทั้งๆที่ในส่วนของ Retirement Mutual Fund นั้นหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ นั้นให้สิทธิประโยชน์ได้เท่าเทียมกัน แล้วก็มีมานานกว่าด้วยครับ มาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับที่ผมบอกว่าในการถือหน่วยลงทุนของ LTF นะครับตามกฎบอกว่า ห้า ปีนะครับถึงจะสามารถไถ่ถอนหน่วยลงทุนได้ แล้วก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีรายได้ส่วนบุคคลได้ แต่จริงๆแล้วนั้นนะครับไม่ถึง ห้า ปีครับ ที่ต่างนะครับซะว่านะครับท่านผู้ชมนะครับไปลงทุนในส่วนของกองทุน LTF หน่วยลงทุนนะครับกับกองทุนไหนก็ได้ ตีซะว่าไปซื้อหน่วยลงทุนในวันที่ สามสิบ ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อันนั้นนับเป็น หนึ่ง ปีแล้วครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ วันไหนก็ได้ในเดือนนั้นนะครับ ในเดือนหนึ่งก็นับเป็นปีที่ ห้า แล้วครับ นั่นแหละครับ ครบ ห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะมานับจริงๆเนี่ยไม่ถึงประมาณ สาม ปีนิดๆเองครับ เอาละครับนี่แหละครับนี่คือจุดเด่นของในส่วนของกองทุน LTF ครับซึ่งทำให้กองทุน LTF นั้นเป็นที่นิยมเหนือในส่วนของกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ครับยังมีกองทุนรวมอีกหลายประเภททีเดียวครับที่ผมจะมาพูดให้ฟังกัน แล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนนั้นยังมีอีกมากมาย สามารถติดตามกันได้ครับในรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในตอนต่อไปครับ